ครับไปเบิ่งกันครับ
ยามตอนเช้าๆครับ
เออ
ทีมงาน
เหมือนยามเอียน ถึงบากแรกกันเนาะ อึด
หืมเป็นไหน
เออ
โอ้ได้หลายตัวนั้น
ใช่แล้วเลย เทเลยนะครับเทเลยเด้อเด้อ อึ๊บโอ
โอ้
้
คือได้หลายแท้
บาดเลย
นี่ครับ เอียนครับ นี่ครับ เอียน มีแต่ตัวใหญ่ๆครับหมานครับ ครับมาเบิ่ง
ก็ลงใส่ เบื้องหลังที่สอง บังร้านหลังที่สอง
ว่าสิมีบ่ครับ
รับรองว่าถือแท้แน่นอนแหละครับของผมนี่ รับประกันทางถือว่าท่าน
มีบ่ครับนั่นโอ้
เอาถือแล้วครับถือแล้วครับโอ
โอ้คือหลาย
ยรุดรุด้
ไหลออกเลยครับไหลออก
แท้ หลายเลยครับนี่
เท่เท่วันนี้เท่ออกได้อครับวันนี้คือสิ คือออกยากหลายบ่
หลาย
คือหลายแท้
หลายตัวดิ <laughs> โมเมนต์ผานบ่ทันออก
โอ้หลายเลยครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ นี่ครับนี่
จับ
นี่ครับ หลายครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่ หอยกีบใส่
เก็บใส่หมองเก่าครับดักไว้หมองเก่าครับ
สองคืนเหรอครับอาจารย์ยังเศร้า
ใส่ไว้คือเก่า
ซ้ำนี่ก็ใจแล้ว กันน้ำท่วม ไปเอา
อ่ะ
ไปครับไปเบื้องหลังต่อไปกันครับ
เอาเสียงได้แล้วครับบ้าน
อย่ามาทายเขาสูบยาเรื่องพากันหาหยัง
หืมคุ้ยเสีย
พากันหาหมู่เจ้าหาหยังกะ
หายเอียนหายเอียน
โอ้โห
ถ้ามันบื้นขึ้นมา แรงของเฮ้ยแต่มันบอกของนี่
ใส่หัวหนูน้ำตัวนี้
ดีแล้ว
ตีแล้วตีแล้ว
เดียว
ครับ
ครับ
ตีแล้วครับไปเบิ้งครับ ไปเบิ้งครับนี่ครับไปเบิ้งครับ
โอ้ครับไปเบิ่งครับ
ครับ
เอาอันเอามือสอดเขางัดงัดมองนี่แล้วก็เทออก
เอาครับลองมือครับ ท่านผู้ชม
เอาอันมือเขาไปกดกด
กดมองนี่
กด
เออ
กด
อ๋อ
กดเออกดอะไรแล้วก็เทเทออกไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้
กดปากมัน
เท
ถุงปุ๋ยเทใส่ขี้ดินก่อน
เทออกนี่บ่
เออเทใส่ขี้ดิน
เออเทใส่ขี้ดินก็จับเอาเออมันจะไหลออกเองนะ
เอา
อืม คือใต้เนาะมัน
แต่ที่มันจม
หมองฝนตก
นี่ครับเดี๋ยวแล้วครับ เอียนครับ ยังพันใต้ดิน เดี๋ยวแล้วครับสองตัวครับมูนี่
สองหอดหูหนูเลยครับบัดทีนี้ ผู้จับกระสอบพ่อผู้จับกระสอบ
สุดยอดครับสุดยอดครับ อีกหลายครับ
เพิ่นขายได้นอมือละหาร้อยมือละพัน
น่ะเอาถึงแล้ว
มาได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
โอ้ติดแล้วครับ
เทเอาไปเทออกแบบเก่า
รุ่นรุ่นสิตัวใหญ่บ่
นี่ครับมาเบิ้งครับ
เออมันแล่นแล่นแล่นคุบคุบ
เอา นี่ครับ มันก็สีมึนๆนี่ด้วยครับ
ตอนทำใส่เขาใส่อย่างนี้เลยปั๊บ ลงไป โอ้สองถุงพ่อ มันบ่จมน้ำมันก็บ่ตายสำคัญแต่มันจมน้ำ
ให้ให้สันเขาทั้งหมดนี่
ผ่านบ่ผ่านบ่
ถึงแล้ว
ได้อีกแล้วครับได้
ถึง
ได้อีกแล้วเด้อบัดที่นี่นี่
นี่ครับหมาเนี่ยครับมันนี่
ตานี่คือหมานแท้
นี่ครับ มาเป็นไงครับ
ที่ลูกปาก
โอ้สองตัวแล่นแล่นหนีแล้ว
โอ้ครับ
มันอยู่ในป่าเขามันไม่ใช่หรอก
เป็นไงเนาะครูบาโอ้โหคูบแล่นหนี
มันหมื่น เดี๋ยวกระเด็นนอกฟิว ก็รอ
เอาพี่พี่พี่
นี่ครับ
นี่นี่
สามขาไม่ยสี่ขา
ไม่ใช่โน่
มีอย่างน้อครับครู กระสอบใส่
มันต้องใส่ถุงมือมันจังจะงาม
บ่นอน
นี่นี่
บ่ถือครับ
เบิดเบิดแหละครับเงียเบิด
หลุมนี่เงียก็เหมือด ครับผม
นี่ครับเบิ้งครับ ได้หลายแล้วครับ ขนาดสาแหลก
สาแรกครับหมาน แนมบ่เห็นครับ สาน้อยๆหนึ่งใส่สี่หลังถือ ถือสามหลัง ไปต่อบ่ครับยังเหลือหลายสาอยู่แม่นบ่
ครับผม
เหลืออยู่สี่เหลืออยู่สี่สา
หลายอยู่ครับไปเบิ่งกันครับ
อีกสี่สาครับ ไปลุ้นกันต่อบัดนี้
ที่นี่สองที่นี่สองสาม
อีก
ห้าสา
อีกห้าสาครับ
จะเอาขยะมาเนาะมา
อืมแม่นอย่างน้อครับปีนทองข้างหลังก็มีครับ ทีมงาน
เบิ่งกันครับว่าสิได้บ่ สานี่
นี่คือสาที่สาม
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
โอ้ถึกแล้วครับถึกแล้วครับ
เอาอีกแล้วครับ
แล้วถึงแล้ว
สาสามมาอีกแล้ว
ที่ที่สีใหญ่เว้ยตาย ตัดเลยที่ตรงนี้ก็ได้
ที่ลงล่างนี่ก็ได้
เทลงดีบ่
แต่ว่าตั้งเออตั้งเทิงก็ได้แต่ว่าเทิงเทิงผลมันจะง่อยนะหนทาง
มาอีกแล้วครับ
นี่ครับ
สาสาม
ที่ตัวใหญ่อยู่เพราะว่ามันมันตายเลย
อืมอันนี้ใต้เลยตุน
ตายเลย
โอ
นี่ค้รับโอ้ตัวใหญ่ครับ
เอาเอาเอามาหอยใส่เอามาหอยใส่เก็บเอามาหอยใส่มา
สาสามใต้สำครับตุน
นี่เด้อ
ใส่จังหัวหนึ่งสามบ่ หัวหอยไหม
สอง
ใส่เสริมไว้ก็
อ้าว
นี่ครับ
ไงไง
ไอ้นี่ครับ
มาลุ้นกันนี่ครับสาที่สาม ถือว่านอน
การ
รอบนี้บ่ถือ
จม
สี่วะนี่
ดีแล้ว ขึ้นลูกที่นี่เป็นหน่อย อ๋อ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตามนี้สูงมาก
ไหนนอบัดนี้
บ่ได้บ่ได้ว่าง
อืม หลุมสี่ผ่านไป หลังสาที่หาเด้อบัดนี้ คนใส่กับย่างเร็วโพด ขึ้นลงแล้วเด้อบัดนี้ เจออีกแล้วครับ พอแล้วครับพออีกแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ
จะไปเหยียบเขาคนนี้ครับเดี๋ยวคือว่า คือว่า เด็ดมันจม
อืมตู้ใต้อีกแล้ว
จำง่ายกว่าบ่ใต้อยู่ดอก
มันแมนอยู่มันแห่ง
ทีมงานก็ลุยป่า
ลุยปลาไตเอียนอยู่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่วางหนึ่ง
ตัวใหญ่เติบอยู่
นะ
เขาก็ใต้
เดือนไปนะ สองคนมันต้องมีโชคแล้ว แล้วอ่ะ
ไปเลยไปเลย <laughs>